สวัสดีครับผมอาจารย์สันทัดพินน้อยนะครับวันนี้นะครับจะมาสาธิตนะครับการตัดผมแนวนะครับยอดฮิตนะครับสไตล์วินเทจนะครับตอนนี้เรามาดูนะครับลักษณะศีรษะของนะครับลูกค้าที่มาใช้บริการนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะตัดได้เลยนะครับให้เราหวีนะครับลองฉีดน้ำดูนะครับ ลองฉีดน้ำดูแล้วหวีนะครับ ปัดไปด้านซ้ายด้านขวาดูซินะครับ ว่า ทรงผมเขาเหมาะที่จะปัดไปทางด้านไหนนะครับหรือ นะครับลองปัดมาด้านขวาดูซิเหมาะไหม นะครับเราก็ดูว่าเหมาะกับใบหน้าลูกค้าไหมนะครับ ด้านนี้ไม่เหมาะเราก็หวี นะครับ นี่นะครับทรงสไตล์วินเทจเนี่ยนะครับมันจะเป็นการตัดในลักษณะของผมนะครับ นวลนะครับกลืนนะครับแล้วก็จะมีการเจาะช่อง นี่ครับเจาะช่องหรืออาจจะเล่นลายหรือว่าอาจจะแกะลายเสริมเข้าไปนะครับเป็นการเพิ่มมูลค่านะครับให้กับช่างนะครับเป็นการเพิ่มมูลค่านะครับเดี๋ยวฉีดน้ำอีกนิดนึง นะครับ เห็นไหมครับอย่างเงี้ยนะครับถ้าเกิดเราเป็นช่างใหม่นะครับควรที่จะใช้อุปกรณ์เสริมนิดนึง นะครับเราจะใช้บัตตาเลี่ยนก่อนเลยนะครับอาจารย์จะใช้บัตตาเลี่ยนเบอร์2เห็นไหมครับตัดออกมาแล้วจะเป็นลักษณะผมนวลดูนะครับเวลาตัดนะครับให้ไถย้อนเส้นผมนะครับให้ถึงแนวที่เราต้องการเห็นไหมครับ เห็นไหมครับไถซ้ำ เห็นไหมครับเก็บแนวผมให้กว้างลงมาในลักษณะแนวเดียวกันด้านหลังอาจารย์จะใช้เป็น V cut นะครับแล้วก็ไถเก็บย้อนขึ้นไปเหมือนเดิม นะครับ เห็นไหมครับไถเก็บ นะครับตอนนี้เรามาเก็บแนวตีนผมเห็นไหมครับยังหนาอยู่นะครับเรามาเปลี่ยนใช้ตัวรองเบอร์หนึ่ง เห็นไหมครับเปลี่ยนเป็นตัวรองเบอร์หนึ่ง เห็นไหมครับถ่ายไปแล้วเผินขึ้นเล็กน้อยนะครับ เพื่อต้องการให้แนวตีนผมได้ลักษณะนะครับผมนวล เห็นไหมครับเราค่อยๆเก็บแนวตีนผมขึ้นไปเห็นไหมครับแทบจะไม่ต้องใช้หวีเล็กเลย เราใช้อุปกรณ์เสริมคือตัวรอง ครับตอนนี้เราก็มาตัดอีกด้านหนึ่งนะครับมาตัดอีกด้านหนึ่ง เห็นไหมครับเรามาดูก่อนนะครับว่านะครับด้านนี้นะครับ สูงถึงส่วนที่เท่าไหร่เห็นไหมครับแนวนี้นี่นะครับว่าสูงถึงส่วนที่อะไรด้านฝั่งตรงข้ามหรือว่าด้านซ้ายของลูกค้าเนี่ยนะครับก็จะต้องเท่ากัน นะครับจะต้องเท่ากันนะครับอาจารย์จะหมุนบิดออกไปนะครับไปตัดอีกข้างหนึ่ง นะครับ เราก็ต้องทำไมก่อนครับเก็บผมนะครับเก็บผมก่อน นะครับฉีดน้ำ ครับแบ่งผมให้อยู่แนวเดียวกันนะครับก็คือส่วนที่6นะครับแบ่งผมนี่ก็สำคัญมากเลยนะครับถ้าเกิดเราแบ่งผมแนวลายผมไม่ตรงเนี่ยนะครับพอตัดออกมาแล้วเราจะเซ็ตผมยากนะครับจะเซ็ตผมค่อนข้างยาก นะครับให้เราใช้เบอร์2ก่อนนะครับ ให้เราใช้เบอร์2ก่อน เห็นไหมครับใช้เบอร์2เห็นไหมครับเก็บในลักษณะเดียวกัน เห็นไหมครับพยายามถ่ายย้อนเส้นผม เห็นไหมครับพอถ่ายได้แล้วทำไมต่อครับเก็บบริเวณแนวตีนผมอีกเหมือนเดิมนะครับอันนี้เราใช้ตัวรอง นะครับมาเปลี่ยนเป็นตัวรองเบอร์หนึ่ง นะครับเก็บบริเวณแนวตีนผมเหมือนเดิม เห็นไหมครับตอนนี้ตัวรองเก็บไม่หมดเห็นไหมครับเราจะต้องเปลี่ยนมาเป็นใช้หวีเล็กแล้ว เห็นไหมครับรอยต่อเห็นไหมครับแนวเชื่อมเห็นไหมครับระหว่างขาวกับนวล เห็นไหมครับ แล้วก็ใช้ปัตตาเลี่ยนกัน เห็นไหมครับแนวเชื่อม แล้วก็ใช้ปัตตาเลี่ยนคว้าน นะครับ แล้วมาเก็บขูดเก็บด้านบนนิดนึงนะครับเพื่อเก็บทรง ตอนนี้เรามาดูอีกด้านหนึ่งนี่แหละครับสำคัญละตรงนี้ เห็นไหมครับเรามาใช้ปลายหวีเล็กเก็บแนวเชื่อมเหมือนเดิม ใช้ปลายหวีเล็กเก็บแนวเชื่อมเหมือนเดิม เนี่ยนะครับการใช้บัตตาเลี่ยนคู่กับหวีเล็กเนี่ยนะครับสำคัญมาก เห็นไหมครับ การใช้หวีเล็กคู่กับปัตตาเลี่ยนเนี่ยนะครับสำคัญมากเห็นไหมครับมันเป็นการไล่นะครับขาวนวลกลืนนะครับเพื่อที่จะให้สัมพันธ์กัน เห็นไหมครับ นะครับ เราได้ทรงด้านข้างซ้าย นะครับ เราได้ทรงด้านข้างซ้ายนะครับด้านข้างซ้ายด้านข้างขวานะครับเหมือนกันแล้วต่อไปด้านหลัง เห็นไหมครับเรามาดูแนวผมด้านหลัง นี่นะครับที่เราจะต้องเก็บเห็นไหมครับ เราจะใช้ตัวรองหรือว่าใช้หวีเล็กก็ได้นะครับถ้าใช้ตัวรองมันก็จะง่ายนะครับสำหรับในการตัดแต่ง เห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับเดินหวีขึ้นไป ด้านหลังเราเปลี่ยนมาใช้ตัวรองแล้วกันนะครับจะได้ง่ายกับการตัด ดูครับให้อยู่ในจุดทุยนะครับคือส่วนที่2นะครับก็คือกลางใบหู กลมนิดนึง เห็นไหมครับถ่ายแล้วก็เผินขึ้นมาเห็นไหมครับเผินยกขึ้นมา เห็นไหมครับ เผินยกขึ้นมา ยกขึ้นมา เห็นไหมครับเราก็ได้ผมที่ออกมาในลักษณะทุยเห็นไหมครับ ด้านหลังเราจะกันเป็นรูปตัว V นะครับเราจะใช้ปัตตาเลี่ยนนำร่องกันเป็นรูปตัว V เดี๋ยวใช้ปลายหวีเล็กเก็บแนวตีนผมสักนิดนึง เห็นไหมครับให้เราเริ่มแต่ด้านหลังใบหูมาเห็นไหมครับไปหาจุดตรงด้านท้ายทอยนี่นะครับที่จะต้องแหลมนะครับเป็นรูปตัว V เห็นไหมครับวิธีการกันความบัตตาเลี่ยนนะครับ นี่นะครับความบัตตาเลี่ยน นะครับพอความกันได้แล้วนะครับ เราใช้ปัตตาเลี่ยนไถเก็บลูกผมนะครับ ให้ไปชนกับแนวที่เราคว่ำกันไว้ นะครับแล้วก็เก็บแต่งอีกนิดนึง เห็นไหมครับข้างหนึ่งเห็นไหมครับได้ V มาแล้วข้างหนึ่งตอนนี้มาอีกข้างหนึ่งนะครับ เราก็ดูนะครับว่า แนวนี้ประมาณกี่องศา นะครับเธอได้องศาที่ใกล้เคียงกันแล้วเราก็มาทำอีกด้านหนึ่ง เห็นไหมครับก็เริ่มแต่ด้านหลังใบหูมาเห็นไหมครับคว่ำกัน นี่นะครับคว่ำกัน นะครับแล้วก็ไถเก็บ นะครับแล้วตอนนี้เรามาดูนะครับ ว่าได้อยู่ตรงระหว่างกึ่งกลางตรงด้านท้ายทอยไหมเห็นไหมครับ ใกล้เคียงกันเราก็มาเก็บอีกนิดนึง เก็บรายละเอียดเพิ่มเติมอีกนิดนึง นะครับ เก็บผมกลืนเท่ากันไหม เห็นไหมครับใช้กลางหวี เห็นไหมครับแนวผมเป็นรูปตัว V แล้ว นะครับ ตอนนี้ด้านข้างนะครับมาดูต่อนะครับ ตรงที่เราจะทำการเจาะนะครับนี่นะครับทำการเจาะ นะครับเราก็ดูด้วยว่านะครับว่ารูปร่างลักษณะของลูกค้านะครับอย่างลูกค้าอย่างเงี้ยนะครับหน้าเล็กแบบนี้นะครับแล้วก็แหลมยาวแบบนี้นะครับให้เราเจาะช่องนิดเดียวจากใหญ่มาหาเล็กไม่ใช่เราเจาะช่องที่ใหญ่กว้างไปเลยนะครับกลายเป็นศีรษะเขาเหลือนิดเดียวนะครับเราต้องดูด้วย ดูนะครับหวีหลบไปนะครับ ก้มนิดโอเค นะครับความกันเลย การเจาะช่องตรงนี้นะครับเราต้องดูด้วยนะครับว่าความเหมาะสมของทรง พอไหม นี่นะครับ เห็นไหมครับตรงนี้ยังไม่พออีกเห็นไหมครับตรงแนวตีนผมนะครับแนวตีนผมด้านหน้าผากตรงนี้ก็สำคัญเห็นไหมครับ อาจารย์มองดูในลักษณะทรงแล้วจะเจาะให้เป็นแหลมนะครับมาประจบกับตรงด้านหน้าผากตรงนี้นะครับดู เห็นไหมครับแล้วเราก็ไถเก็บ ต้องให้เข้ามุมฉากของมันพอดีนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้จะเห็นเป็นรอยแหลมเลยนะครับตรงนี้ก็ต้องเข้ามุมฉากพอดี เก็บลูกผมด้านหน้านิดนึง เดี๋ยวเวลาเซตทรงจะได้เซตได้ง่าย เห็นไหมครับในเมื่อเราเจาะช่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไป นะครับเราจะทำการซอย ลองหวีเข้าทรงดูก่อนนะครับว่าเข้ารูปทรงไหม นะครับ ข้างนี้เราอาจจะเจาะช่องในนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราจะต้องเซตผมขึ้นไปด้านบนนะครับสไตล์วินเทจจะนะครับจะเซตขึ้นไปด้านบนในลักษณะนี้เราต้องมาเก็บลูกผมเพิ่มเติมอีก นะครับ ทีนี้เราก็ทำการซอยนะครับเก็บรายละเอียดด้านบน ผมเขายาวไม่มากอย่างนี้นะครับเราเล็มปลายนิดเดียวพอ นะครับเก็บรายละเอียด นะครับจะทำการซอย ถ้าเกิดอยากต้องการเซตผมให้ง่ายขึ้นนะครับเราก็ทำการแซกเห็นไหมครับจะไม่ตัดตรงๆนะครับแซกปลาย นะครับเก็บปลายนิดเดียว นะครับเก็บปลายผมนิดเดียว เก็บด้านหลังนิดนึง นะครับโดยการแซกเหมือนเดิม แซกฟันปลานะครับ เก็บด้านหลังนะครับไกลฟันเก็บด้านหลัง นะครับทรงสไตล์วินเทจสมบูรณ์ยังครับ สมบูรณ์ยังครับยังไม่สมบูรณ์นะครับความคมชัดของทรงเห็นไหมครับที่เราใช้บัตตาเลี่ยนกันไว้นะครับตามบริเวณที่เราเจาะช่องไว้บริเวณแนวตีนผมรอบศีรษะนะครับแล้วที่เราทำเป็นรูปตัว V ไว้เห็นไหมครับความคมชัดของทรงนะครับยังไม่สมบูรณ์นะครับจะให้มันสมบูรณ์ได้ก็ตอนที่เราใช้อะไรครับนี่เลยครับสำคัญมากก็คือมีดโกนนี่นะครับสำคัญมาก อย่าลืมนะครับนี่นะครับมีดโกนนะครับเมื่อกี้นี้ความคมชัดของทรงยังไม่เห็นเราใช้มีดโกนแล้ว เห็นไหมครับความคมชัดของทรงเริ่มชัดเจนขึ้น นะครับการตินผมด้านหน้าผาก เห็นไหมครับกันนะครับแนวนี้เพื่อที่จะให้มาเข้ามุมฉากมุมเหลี่ยมตรงนี้นะครับ เพื่อที่ต้องการให้เห็นความคมชัดของทรง เห็นไหมครับความคมชัดของทรงเห็นไหมครับ ทำไมต้องเอามือซ้ายมาเพื่อที่จะดันหนังให้มันตึงนะครับถ้าเกิดหนังไม่ตึงแล้วเวลากันปุ๊บมันจะเลือดนะครับมันจะเลือดออก เห็นไหมครับข้างนี้นะครับความคมชัดของทรงเห็นไหมครับเป๊ะเลยแต่ข้างนี้ยังไม่ได้กันเป็นไงครับยังไม่ค่อยสวยงามมากนะครับนี่นะครับข้างนี้ข้างที่ช่างส่วนมากไม่ถนัดหรือช่างใหม่ไม่ถนัดดูนะครับให้เรานะครับจับมีดโกนนะครับจับมีดโกนธรรมดาแล้ว หงายมือขึ้นเห็นไหมครับแล้วพลิกใบมีดโกนให้คว่ำลงมือยังหงายอยู่นะครับ นี่นะครับตรงนี้สำคัญเลยเห็นไหมครับหงายมือ เห็นไหมครับรายละเอียด การตัดนะครับก็เป็นการเสร็จนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วแต่สิ่งที่สำคัญเห็นไหมครับว่าทรงผมสไตล์วินเทจเข้ารูปทรงหรือยัง เห็นไหมครับเราตัดซอยเสร็จเรียบร้อยเจาะช่องเสร็จเรียบร้อยกันได้แนวผมได้แนวตีนผมที่ชัดเจนแล้วเห็นไหมครับได้แนวตีนผมที่ชัดเจนแล้วด้านหลังเป็นรูปตัว V ที่ชัดเจนแล้วเห็นไหมครับเป็นรูปตัว V ที่ชัดเจนแล้วแต่ด้านบนเราจะปล่อยไว้ไม่ได้นะครับเราจะต้องทำการเซตต่อนะครับวิธีการเซต นะครับก็มีด้วยกันหลายวิธีนะครับเราจะใส่มูส นะครับเราจะใส่มูสหรือว่าใส่แว็กหรือว่าใส่เยลอะไรนะครับหรือว่าใส่น้ำมัน แล้วแต่ลูกค้าหรือว่าแล้วแต่ช่างนะครับจะถนัดทางด้านไหน อันนี้เป็นแว็กนะครับอันนี้เป็นแว็กเราจะใส่แว็กก็ได้นะครับแต่ทรงสไตล์วินเทจเนี่ยใส่แว็กเนี่ยนะครับมันจะไม่ค่อยอยู่ทรงเท่าไหร่ นะครับให้เราใส่มูสดีกว่านะครับมูสชนิดแข็งนะครับ เป็นมูสชนิดแข็ง เห็นไหมครับเอามูสไปใส่ที่แปรงตักเปียก เราใช้มูสใส่ที่แปรงตักเปียกแล้วนะครับให้เราเปลี่ยนมาใช้หวีนะครับใช้หวีโต้หรือว่าหวีซอยก็ได้ นะครับ หวีจัดทรงนะครับอาจารย์จะใช้หวีซอย นะครับแล้วเราใช้มือประคองด้วยนะครับนี่นะครับ ใช้มือประคองด้วย ให้เห็นอะไรครับตรงที่เราเจาะช่องไว้นะครับอย่าหลบ นะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับ ทรงผมสไตล์วินเทจนะครับยอดนิยมตอนนี้นะครับไม่ว่าสาขาอาชีพไหนนะครับหันมาตัดสไตล์วินเทจนะครับที่เยอะสุดคืออะไรครับนักฟุตบอลทีมชาติไทยนักฟุตบอลสโมสรต่างๆทั่วโลกนะครับตัดสไตล์วินเทจนะครับเจาะช่องแล้วก็ใช้มีดโกนกันแนวตีนผมรอบศีรษะ นะครับใครสนใจที่จะเรียนนะครับ ก็ติดต่อได้ที่อาจารย์สันทัดพินน้อยนะครับโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหนองจอก เบอร์โทร 0841664387 ขอบคุณครับ